สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ สิบเอ็ด เดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ วันนี้ก็คัดแล้วเนาะ คัดพิเศษมาให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ สำหรับงวดที่แล้วนะคะ ที่สาวออนได้ให้ไปก็แสดงความยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่นำไปเป็นแนวทางเนาะ สำหรับงวดที่แล้วนะคะ ที่สาวออนได้ให้ไปก็เน้นให้เนาะ หกสองสองหก นะคะ วิ่งรูดงวดที่แล้วก็เข้าเนาะ แล้วก็ตัวฟันชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ที่สาวออนได้ให้ไปก็ฟันที่หกนะคะ ก็มาหกสอง มาในตัวกลับนะคะ แล้วก็เข้าเลขสามตัวบนเนาะ หลักหกนะคะ สำหรับสามตัวก็ผิด ผิดแต้มเดียวนะคะ สาวออนให้ไปสองสามหกเนาะ ผลที่ออกนะคะ หกสองสอง เสียดายมากๆเลยนะคะ สามตัวเกือบแตกเมื่องวดที่แล้วนะคะ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ตามต่อด้วยเนาะ แนวทางวันนี้นะคะสำหรับแนวทางในวันนี้นะคะ ที่สาวออนจะให้ไปในตัวเด่นนะคะ เด่นในวันนี้ก็จะมีเด่นที่ศูนย์นะคะ แล้วก็สี่สายวิ่งรูด แล้วก็ตัวฟันวันนี้นะคะ สาวออนฟันที่ศูนย์ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดชอบก็ลองตามได้นะคะ ตัวเน้นก็จะมีสี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก สาม นะคะ ในชุดเน้น ในชุดกันนะคะ ก็จะมีศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง แปด แล้วก็สอง ห้า นะคะ ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางได้นะคะ ถ้าชื่นชอบก็ลองตามเนาะ สำหรับสามตัวก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง สาม หก ศูนย์ หก สาม นะคะ ศูนย์หกสาม นะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวที่ชอบนะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้ในชุดโค้งสุดท้ายนะคะ เป็นตัวที่ชอบที่สุดนะคะ ในชุดเน้นก็เน้นสี่คู่นะคะ แต่อันนี้เป็นตัวที่สาวโอนวงกลมให้คือชอบที่สุดนะคะ ศูนย์สี่นะคะ ศูนย์สี่ แล้วก็ศูนย์หนึ่ง ในชุดกันก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์ สองเก้านะคะ ในชุดสี่ตัวศูนย์ศูนย์สี่ สำหรับแนวทางวันนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ กับสูตร ชุดโค้งสุดท้ายในวันนี้เนาะก่อนออกไปเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆนะคะ โชคดีร่ำรวยค่ะ